ครับสำหรับในปัจจุบันนะครับโลกของเราที่ กำลังขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มากมายนะครับ เด็กรุ่นใหม่นี่เข้าถึงเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และก็อินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ เรา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการ coding เนี่ยจะกลายมาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเด็กๆ โดยเฉพาะในวงการการศึกษานะครับ ดังจะเห็นโรงเรียนต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยนะครับได้ให้ความสำคัญของรายวิชา coding และได้นำเข้าไปบรรจุนะครับเป็นหลักสูตรของโรงเรียน นะครับ ประเทศไทยของเราเอง นะครับ ก็ได้นำหลักสูตรวิชา coding เข้ามานะครับ แล้วก็ พยายามที่จะส่งเสริมให้เด็กๆ ในโรงเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ตั้งแต่แนวความคิด นะครับ พื้นฐานการเขียน coding นะครับไปจนถึงการต่อยอดในระดับที่ท้าทายมากขึ้น นะครับสำหรับครูเราเองเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาตัวเอง นะครับ พัฒนาบทเรียนที่ใหม่ ๆ นะครับ อย่างสม่ำเสมอ นะครับ เพื่อเป็นคำตอบที่ท้าทายในการ จัดการเรียนการสอนในรายวิชา coding นะครับ ให้ประสบความสำเร็จ ครับการ coding นั้นก็คล้ายๆกับเป็นภาษาที่3นะครับที่สามารถเริ่มต้นฝึกฝนได้ตั้งแต่เด็กอีกทั้งยังให้ประโยชน์ที่สามารถนำไปต่อยอดในอาชีพต่างๆได้อีก นะครับไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์ นะครับการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เป็น software engineering นะครับซึ่งก็เป็น ทักษะ ที่มีความต้องการสูงในตลาดเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับนอกจากนี้ประโยชน์ของ coding เองเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ทักษะใดทักษะหนึ่งเพียงเท่านั้นนะครับ แต่การฝึกเขียนโค้ดนั้นนะครับจะมอบประโยชน์อีกมากมายนะครับให้กับเด็กๆอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับ นอกจากประโยชน์พื้นฐานในเบื้องต้นแล้วนะครับ การ coding นี่ยังช่วยให้ เด็กๆมีความคิดเชิงเหตุผลนะครับเราเรียกว่า logical thinking นะครับช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆนะครับสอนเด็กๆให้ มีความอดทนนะครับมุมานะ นะครับในสิ่งที่เรียนนะครับสอนให้เด็กได้รู้จักแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง นะครับช่วย เสริมสร้างทักษะในการสื่อสารแล้วก็ โดยเฉพาะทักษะ การคิดเชิงคำนวณแล้วก็ทางคณิตศาสตร์ ยังทำให้การเรียนของเด็กๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น นะฮะ
วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ สารเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านน้ำคำน้อย เรื่องการเขียนโปรแกรมภาษา HTML เพื่อให้นักเรียนมีทักษะ ในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา HTML เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ สารเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ และการเขียนโปรแกรมภาษา HTML เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 19 คน สามารถเขียนโปรแกรมด้วยภาษา HTML และมีทักษะ ด้าน coding เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สารเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ เพิ่มขึ้นและผ่านเกณฑ์80%นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีระดับความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านบทเรียนออนไลน์ WBI Web-based Instruction การเขียนโปรแกรมภาษา HTML อยู่ในระดับมากขึ้นไป การออกแบบผลงานหรือนวัตกรรม มีขั้นตอนการสร้างและพัฒนา โดยใช้แนวความคิดวงจรคุณภาพ PDCA ของเดมมิงดังนี้ ขั้นเตรียมการ ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร ศึกษาเทคนิคการสอนในแต่ละเรื่องควรใช้วิธีการสอนแบบใด ศึกษาวิธีการสร้างและออกแบบจัดกิจกรรมการเรียน ขั้นดำเนินการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อการสอนในรูปแบบออนไลน์ WBI จัดทำบทเรียนออนไลน์กำหนดหน่วยการเรียนรู้ตลอดภาคเรียน จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวคิดและทฤษฎีและรูปแบบที่ออกแบบ ขั้นการตรวจสอบประเมินผล ใช้แบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน และคำถามหลังประเมินจากการปฏิบัติกิจกรรมวัดเจตคติต่อการเรียน เพื่อหาระดับความพึงพอใจต่อบทเรียนออนไลน์ ขั้นการปรับปรุงพัฒนา ปรับปรุงนวัตกรรมให้เนื้อหามีความเหมาะสมและน่าสนใจมากขึ้น นำข้อเสนอแนะและการศึกษาค้นคว้าครั้งต่อไปจากนวัตกรรมเดิมไปพัฒนา ผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้น สามารถเขียนโปรแกรมด้วยภาษา HTML ได้อย่างถูกต้อง และมีทักษะด้าน coding เพิ่มขึ้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 ที่เรียนผ่านบทเรียนออนไลน์ WBI มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สารเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ เรื่องการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา HTML เพิ่มขึ้นและผ่านเกณฑ์ร้อยละ 80 นักเรียนมีความพึงพอใจต่อบทเรียนออนไลน์ WBI ในระดับมากถึงมากที่สุด ปัจจัยความสำเร็จ การสนับสนุนของผู้บริหารด้วยการสนับสนุนจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์และระบบอินเทอร์เน็ตที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนให้การส่งเสริมสนับสนุนในการจัดทำนวัตกรรมเพื่อการเรียนการสอนผ่านสื่อเทคโนโลยี การสนับสนุนของผู้ปกครองนักเรียนในการให้นักเรียนฝึกฝนทักษะ นอกเวลาเรียน ความร่วมมือของนักเรียนที่ยอมรับการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ส่งผลต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป การเผยแพร่และการขยายผล เผยแพร่ผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน บทเรียนออนไลน์ WBI TURL http www silponน้ำคำน้อย ac.th เป็นวิทยากรขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1เป็นครูแกนนำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้ดิจิทัลคอนเทนต์ในการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรการประเมินผลสมรรถนะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และหลักสูตรการผลิตและนำสื่อดิจิทัลคอนเทนต์ไปประยุกต์ใช้จัดการเรียนการสอน
ครับสำหรับห้องเรียนของครูศิวพลนะครับ ก็ได้เลือกเอาโปรแกรมภาษา HTML นะครับมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ สำหรับ การสร้างหน้าเว็บไซต์ที่มีลักษณะเป็นเอกสารเชื่อมโยงที่เป็น Hypertext นะครับ ซึ่ง มีคุณลักษณะหรือมีคุณสมบัติสามารถเชื่อมโยงไปยังสถานที่ต่างๆ หรือหน้าเว็บต่างๆ ได้ นะครับ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือภาษา HTML เนี่ยนะครับเป็นภาษาเชิงโครงสร้างที่เป็น text นะครับ ไม่มีความสลับซับซ้อนมากจนเกินไป นะครับ จึงง่ายต่อการเรียนรู้นะครับ และอีกประการหนึ่งก็คือทดสอบความรู้ความสามารถของตนเองได้นะครับ โดยนำนักเรียนเนี่ย เข้าร่วมแข่งขันนะครับ กิจกรรมศิลปหัตถกรรม ไม่ว่าจะเป็นในระดับกลุ่มเครือข่าย ในระดับเขตพื้นที่นะครับ ในหัวข้อการสร้างเว็บไซต์ด้วย Text Editor นะครับ ซึ่งปีการศึกษาที่แล้วเราก็ได้เป็นตัวแทนของกลุ่มเครือข่าย ครับเข้าแข่งในระดับเขตพื้นที่นะครับ ก็ได้ รางวัลในระดับเหรียญทอง นะครับ แล้วก็ เมื่อเด็กๆนะครับได้เข้าเรียนในการระดับการศึกษาที่สูงขึ้นไปเนี่ยเขาก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอด นะครับในการเรียนรู้ นะครับ จากภาษา HTML ก็จะไปยังการเขียน CSS การเขียน JavaScript สคริปต์นะครับ การเขียนโปรแกรม ติดต่อฐานข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Python ไม่ว่าจะเป็น SQL นะครับ ภาษา HTML นี้ก็ยังสามารถที่จะ ต่อยอดให้กับการเรียนรู้ของเขาได้ในอนาคต รวมไปถึงการนำเอาความรู้ความสามารถที่ได้ไปประกอบอาชีพ เป็นเว็บโปรแกรมมิ่งในอนาคตต่อไปครับ
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ศึกษานิเทศทุกท่าน ตลอดจนเพื่อนครูทุกคนที่ได้นำผลงานมานำเสนอในวันนี้ ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1โดยเฉพาะท่านศึกษานิเทศเจ้าของโครงการที่ได้มองเห็นความสำคัญในการขับเคลื่อน การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณให้มองเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น สำหรับการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศในรูปแบบ VTR อาจจะยังไม่ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด หากท่านคณะกรรมการมีข้อสงสัยได้โปรดตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เอกสาร หรือสอบถามกับผู้นำเสนอในลำดับต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ